อุ๊ย หนู เลิศแบนแต่นมาก ยินดีด้วย หนูได้ iPhone
เจ๊อะโอ้โหโกงพวกเรา
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ตักสุ่มจะตักสุ่ม ตักสุ่ม10 บาทจ้า มีใครสนใจจะตักสุ่มไหมจ้า
เฮ้ยเธออยากเล่นอ่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวนี้พวกหลอกลวงมันเยอะจะตายอ่ะจะไปเล่นทำไม
หนูตักสุ่มไหมลูก
เห็นน่าเล่นดีน่าเล่นอ่ะ
ไม่เอาถ้าไม่ฟังกันก็ไม่ต้องอยู่กันเลยรำคาญ
โอ้ลำไยว่ะ
มาหนูมาเร็วๆ10 บาทเองลูก สนใจไหมจ๊ะ
งั้นผมเอาหนึ่งตักครับ
ได้จ้า แป๊บหนึ่งนะลูก อ่ะ โอเคนะหนึ่งตักนะลูกนะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะ มา อุ๊ย หนู เลิศแบนแต่นมาก ยินดีด้วย หนูได้ iPhone
โอ้โหไอโฟนเลยเหรอ
อ่ะหนู
โอ้โห ไอโฟนจริงเหรอเนี่ย
แน่นอน10 บาทแต่เจ๊ก็ให้จริงนะลูกนะ แล้วไปชวนเพื่อนๆมานะ
ได้เดี๋ยวผมไปเจอกันมา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อุ้ยพี่แสงนั่นมันร้านตักสุ่มนี่ที่ฮอตฮิตเวอร์ตอนนี้อะ
เฮ้ยแต่พี่ได้ข่าวว่าตักสุ่มพวกเนี้ยโกงเยอะนะ
ไม่โกงหรอกค่ะแค่10 บาทเองอุ้ย10 บาทอะซื้อน้ำได้แค่แก้วเดียวเอง
เอาไปซื้อน้ำไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้ยเอาไปซื้อน้ำอะไรล่ะคะกูอยากเล่นนี่นาตักสุ่มอะผู้ชายคนเมื่อกี้นะได้ตั้งไอโฟนแน่
ไอโฟนของปลอมหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยของจริงละค่ะเดี๋ยวนี้ใครไม่ขายของปลอมกันหรอก ไปดีกว่า โอ้ยขอโทษนะคะขอตักสุ่ม1ตักค่ะ
ค่ะ จัดไปค่ะ เอาเลยนะลูกนะ
โอเคค่ะขอไอโฟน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 
หาไม่เจอ
ใจเย็นๆ
อุ้ยดูสิ ไหนเลิศมากลูก
ไอโฟนไอโฟน
เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อสงสัยเด้งออกมั้งคะ
ได้แล้วจ้า
อุ้ย
อุ้ยหนูได้แม้ปิดปากกับขนมจ้า
โอ้ย แล้วไอโฟนนะคะ
เอ้าไม่มีเมื่อกี้ไม่ได้ตักอะไรขึ้นมาเลยนะลูกมีแค่นี้
สองอย่างเองเหรอ
อ้าวก็หนูดวงหนูมีแค่นี้จ้ะ
โอ้ยขนมนี้ซื้อข้างนอก5 บาทเองนะ
แต่ได้แมสนะหนูได้แมส
แมสนี่ แถมฟรีนะคะ
ไม่ฟรีค่ะ อันนี้ซื้อมาอันละ20,000
โอ้ โมมาก
จริง
โอ้ยงั้นพี่แสงจ่ายไปเลยค่ะ10 บาท
เอ้าไม่ใช่ค่ะ100นะลูกนะ
ฮะ100 บาท
เอาไหนมัน
เอ้า ก็เมื่อกี้นี่ไงคะ ป้ายเนี่ยมันเขียนว่าตักสุ่ม10 บาทชัดๆ
อ่ะหนูอ่านใหม่ค่ะตักสุ่ม10 บาท ผู้หญิง100
100
โอ้ ผมแมนนะครับ ไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้วคุณโอ้โหแล้วบอกแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวนี้คนโกงมันเยอะ
โอ้ยทำยังไงดีอะงั้นเอาของคืนค่ะ
ไม่ได้จ้าไม่ได้โกงไม่ได้โกงแต่หนูอ่านไม่ดีเองจ่ายมา100ไม่งั้นจะเรียกตำรวจนะ
งั้น จ่ายเองเลยกูนั่นแหละเป็นคนอยากเล่นอ่ะ
เร็ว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 
100ได้เหรอ
นะ
ขนมซอง5 บาทเนี่ยนะ
อีกสักตักไหมล่ะเดี๋ยวอาจจะได้ iPhone ก็ได้นะลูกนะ
โกงขนาดเนี้ย
เอาไปเลย
โอ๊ย ลำใหญ่
ไป
ลองกล่อง
เฮ้ยวันนี้ได้เงินเยอะเชียว อุ๊ยผู้ชายหนูตักสุ่มไหมลูก10 บาท
เฮ้ยตักสุ่ม10 บาท ไปดิไป
ในนี้นะมีทั้ง iPhone iPod iPad มีเยอะแยะ แต่ I love you ก็มีนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาสองคนนะครับ
เอาไหมจ๊ะ คนละตักใช่ไหมลูกจัดไปจ้าแป๊บนึงนะ
พี่แสงเก็บหลักฐานไปเลยนะคะเนี่ยมันมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยอะเฮ้ย
ยอมรับแล้วเหรอว่าโดนโกงอ่ะ
มาเลยมาเลยมา ไหนดูซิ โอ้ยโชคร้ายจังเลยหนูได้แค่ขนมเองอะแต่ไม่เป็นไร เจ๊มีไอ้นี่ให้ หนูอยากได้อันไหนจ๊ะ
อันนู้นครับ
หนูแค่มาใกล้ๆเจ๊ มาซิมาซิ
ไป
ไหนหอมแก้มเจ๊ซิ ดีไหมเอาไปเลยค่ะ
มีจุ๊บด้วยอะ พี่แสงถ่ายเก็บไว้ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่กุ๊กกุ๊กอะจะไปเอาเงินคืน
ของผมล่ะอุ้ยหุ่นหมีแบบนี้เจชอบมา โอ้ยหล่นหมดแล้ว อุ้ย หนูหลุยส์วิสตองเลิศ อะไรอีกอ่ะอุ้ย AirPods ปังปุริเย่ จริงๆหนูต้องได้ชิ้นเดียวนะมาหอมแก้มเจ้ก่อนเจ๊จะให้2 ชิ้น ได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
อุ้ยดีจัง อุ้ยดีมากเอาไปเลยค่ะ แล้วชวนเพื่อนๆมาอีกนะเอาแบบหล่อๆลับๆนะลูกนะบาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยค่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อะไร
มิดเนี่ย
เป็นมิตรเป็นเพื่อนเธอเหรอ
มิจฉาชีพอ่ะ
ไม่จริงฉันไม่ใช่มิจฉาชีพนะ
เฮ้ยเราอะถ่ายคลิปอัดวิดีโอเรียบร้อยแล้วใช่
คลิปอะไร
คลิปที่เจ๊อะโอ้โหโกงพวกเรา เนี่ย100 บาทได้แค่เนี่ยเฮ้ยแต่กับผู้ชายนะเจ๊อะทั้งกอดทั้งลูบทั้งหอมไม่พอแค่10 บาทเอง
ไม่จริง
มีพิรุธเวอร์
ไม่มีไม่มีจะไม่มีจะไม่มี
ไม่จริงอะไรล่ะหลักฐาน
โอ้ย
ไม่มีเลยจริงๆนะ
เฮ้ย
โอ๊ย
นั่นไงหลักฐาน
เงินน่ะที่แสงถ่ายคลิปไว้กุ๊กกุ๊กอ่ะจะให้ไปออกรายการโหนกระสือ
โอ้ตายแล้ว
กุ๊กกุ๊กลองดูเลย
เอาเงินคืนไปก็ได้
ฮะ
แต่อย่าถึงเรื่องถึงราวเลยนะอย่ามีเรื่องมีราวเลยนะ
งั้นเอาเงินคืนไป
เอาขนมคืนมาด้วย
ไม่คืนไม่คืน
ไม่ได้
ไปค่าดอกเบี้ย
โอเคก็ได้ย่ะ เว้ยลำใหญ่